มา ก็โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กับป๋าศักดิ์เหมือนเดิมนะครับ มาวันนี้ก็มาอยู่ในหน้าของเกม Lucky Neko นะครับ ก็ เมื่อกี้ผมเอาทุนเข้ามา 5,000 แต่ว่าเสียไปนะเหลือ 2,000 จากเกมใหม่ของค่าย PP นะ เกมอะไรอะล่ออะไรไม่รู้ <laughs> มาครับพออื่นปัดเศษก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อนะผู้ชม เกมอะไรวะรอทัสโกหรือเปล่ารอทัสโกหรือเปล่าของไอ้ค่าย PP อ่ะ เกมใหม่อ่ะเมื่อกี้ผมทุน 5,000 แต่ว่า ตอนนี้ก็เหลือ 2,000 ก็เสียไปนะฮะไม่รอดนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ ก็จะมาขอกอบกู้ด้วยเกมแมว Lucky Neko เกมชอบกันละกันนะท่านผู้ชม มาปัดเศษจบละ จะซื้อเลยท่านผู้ชม bet แรก ไม่รู้จะลั่นให้เราหรือเปล่านะ bet 10ละห้ามา ทุนน้อยๆนะท่านผู้ชมมาครับ10รอบเหมา <laughs> ป่งโป้ง จะป่งโป้งหรือเปล่าท่านผู้ชม <laughs> โคตรแค้นนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่แตกนะ เกม PP ค่าย PP เกมใหม่ ผมก็พยายามเล่นน่ะให้มันแตกแต่มันไม่แตกว่ะ มา750จะรอดหรือเปล่าฮะ6รอบสุดท้าย double click หรือเปล่าฮะท่านผู้ชมคูณ16เอา มา สวยฮะคูณไปดี พัดม่วงสวยไหลไปเอแถวแรก ซูชิมาซูชิแถวแรกซูชิ โอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก <laughs> ก็ยังได้อยู่ ไม่เป็นไรเอาใหม่ ก็ถือว่าป่งโป้งอยู่นะท่านผู้ชม จะป่งโป้งป่งโป้งแค่ไหนสวยเคมาไหลจังหวะนี้ฮะ โอ้โหไหลต่อไปดี10มาเจแถว2โอ้โหโคตรแม่นเหมือนตาเห็นนะท่านผู้ชม อ้าว อ้าวยังไงเป็นเพี้ยน ยังไงฮะโอ้โหไม่มา ไม่มา จะมาก็ไม่มาไม่เป็นไรแตกไปสวย คูณ16อยู่ยังขาดทุนอยู่ฮะซื้อมา700กว่า เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กครับผมแน่นอน จุกกู้เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวย อ้าวอ้าวเอมาแถวนี้ ดอกนี้ลั่นลั่น โอ้โหปัดโทสวย โอ้ยเข้าปั้นมาอีกดอกนี้ 1,900 ไอ้โอ้ย scatter ท่านผู้ชมมาเบา มาไอ้ มาว่ะของฟรี เฮ้ย โคตรเอาท่านผู้ชมดอกนี้ 3,900 โอ้โหตอนนี้ฮะ bet 10มีที่ไหนสุดกว่านี้บอก มีที่ไหน ไอ้เชี่ยโคตรมันขออภัยด้วยครับที่พูดไม่สุภาพ แต่มันโอ้โหมัน 4,000 แล้วท่านผู้ชมดูดิ เฮ้ยมันเกินไปว่ะ โอ้โหจาน เฮ้ย เฮ้ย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 เกินไปละแบบนี้มันเกินไป เบ็ด10นะผู้ชมมีมากกว่านี้หรือเปล่า 4,000 กว่าแตกมา คูณ30แล้วด้วยฮะตอนนี้ โอ้โห ผมก็เพิ่งเคยเจอนะ แต่วันนี้มาแม่งโคตรสุดจริง ไหลมาอย่างนี้แตกโอ้โห โคตรมัน โอ้โหเกินไปมันเกินไปจริงๆลูกพี่ ดูดิ เฮ้ยจะ 5,000 แล้วอ่ะท่านผู้ชม มันเกินไป เจสวยเอแถวแรกเถอะลูกพ่อ เอมา ชูชิแถว3โอ้โหโคตรสวยอ่ะพูดเหมือนตาเห็นข้าวปั้นมาต่อจังหวะนี้เจแถว3ไม่มาว่ะ เฮ้ยท่านผู้ชม ทำไมมันเข้าดีอย่างเงี้ยท่านผู้ชม โอ้ย เบ็ด10ซื้อแค่700กว่าท่านผู้ชม ปาดโทปาดโทปาดโท โอ้โหบันไลไส้แตกมากระนำ ไหลไปดีพัดม่วง แถวแรกพัดม่วงชูชิแถว2ชูชิมาแถว2พัดม่วงก็ได้โอ้โห เกือบหมื่น โอ้ย ซื้อมา 7,000 เอ้ย700แตกเกือบหมื่นนะท่านผู้ชม โอ้อย่างสุด เฮ้ยสุดจริงสุดจริงอันนี้ของจริง โอ้นี่มาสุดจริงนะผู้ชม โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะ โอ้ปะโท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  เฮ้ย โอ้ผมนี่อึ้งเลยฮะท่านผู้ชม จุกรู ก็โอเคฮะ ใครอยากตามมาลั่นๆอย่างนี้ก็เดี๋ยวใต้คอมเมนต์นะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ให้นะฮะ เข้ามาได้เลยสมัครฟรี โอ้โหลั่นจริงๆลั่นจริงๆลั่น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 เลยฮะ โอ้ย ใครอยากให้เล่นเกมอะไรลั่นๆมาอย่างนี้มีสูตรไหนบอกอะไรมียังไงก็บอกกันมาได้ฮะ โอเควันนี้ก็พอเท่านี้เลยแล้วกันนะผู้ชมมาขนาดนี้แตกหนักขนาดนี้นะ โอ้โหซื้อ700แต่ว่าแตกมาดูดิเกือบหมื่นฮะ โอเคพอเลยแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชม โชคดีทุกท่านนะครับผมนี่ บายแล้วครับ